สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็มาพบตามสัญญานะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ดูเครื่องบิน 5 ลำนะครับแปลงร่างรวมร่างให้ชมไปแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าอยู่ในกล่องนะครับมันหุ่นตัวใหญ่นะครับคลิปนี้เลยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะนำเอาหุ่นที่อยู่ในแพ็คนะครับตัวนี้นะครับผมนำมาเปรียบเทียบให้ชมว่าจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมแต่ว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับความแตกต่างระหว่างหุ่นที่อยู่ในแพ็คกับหุ่นที่อยู่ในกล่องแต่จริงๆแล้วเป็นตัวเดียวกันนะครับผมมาจาก Transformer G1 ชื่อว่า Superion นะครับผมอันนี้ชื่อว่า Superion หรือว่าหน้ากล่องเขาจะเขียนว่าเนี่ยครับผมเขียนว่านะฮะ Fighter Plane นะครับผม Fighter Plane นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมแตกต่างกันตรงนี้นะครับนี่อันนี้จะเขียนว่านะฮะ Reconnoitre นะฮะ Reconnoitre Reconnoitre นะครับ Reconnoitre ก็เป็นหุ่นแปลกๆไปแบบนะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้รีวิวตัวนี้ไปแล้วครับผมนะปรากฏว่าตัวนี้นะครับผมบอกว่ามีปัญหาไม่กล้าดึงนะครับผมนะฮะปรากฏตรงกงแขนนี่นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมก็เลยทดลองดึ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 งเนี่ยมันก็หลุดพักออกมาที่ไหนได้ฮะตรงนี้มีกาวติดเหนอะเยอะครับก็เลยต้องมาเสี่ยงเอานะครับเนี่ยนะครับของเล่นก๊อป knock off ก็แบบนี้ครับกลายเป็นหุ่นตัวยาวสมส่วนแล้วครับผมโอเคนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะ ชื่อว่า Slingshot นะครับสวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วครับผมก็ไม่มีปัญหาของเล่น knock off ไปแบบนี้ครับผมเล่นไปก็ต้องแก้ไขไปบางทีเรายังไม่มั่นใจก็ถึงไปเสี่ยงนะครับผมอันนี้เราก็เล่นเรียบร้อยนะครับผมดูหน้าตาอีกทีครับหล่อเท่ไหมครับผมตรงนี้เป็นสีทองนะครับผมสวยมากๆเลยครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าดาวนี้ปุ๊บหน้ามืดหน้าดำมองไม่เห็นนะครับผมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับหน้าเขาหล่อเท่มากเลยนะครับผมก็จัดเล่นตามรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับผมตรงนี้ก็จะหลุดบ่อยนิดนึงเพราะว่าตัวล็อกเขาจะตื้นสั้นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้กันดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ได้รีวิวไปแล้วครับนะฮะชื่อว่านะ Reconnoitre Reconnoitre แปลว่าสำรวจนะหรือว่าสอดแนมอย่างเงี้ยสอดแนมนะตัดแพ็คเลยเป็นแบบไหนไม่รู้นะฮะ โอ้โห ตัดรุนแรงเกินนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับเล่นกันต่อได้นะฮะเอาละฮะเรียบร้อยนะครับผม ออกมาแล้วให้จะเป็นแบบไหนเอ่ยได้เครื่องบินมาหนึ่งลำรู้สึกว่าเป็นคล้ายๆกระสวยอวกาศ แปลงร่างเหมือน transform ปืบ แค่นี้เองฮะไม่มีขาแยกไม่ได้นะครับผมก็แปลกดี มีหัวหุ่นด้วยนะครับผม ก็แค่นี้เองนะครับเป็นกระสวยอวกาศดีกว่าปุ๊บฮะนี่เรามาดูด้านในแพ็คกันดีกว่าครับผม เป็นแบบไหนเอ่ยติดแน่นจริงๆสุดยอดเลยครับผมได้มาแล้วครับตัวหุ่น เสร็จเข้าไปเรียบร้อยหล่อเท่เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็มีสีทองนะทำสีเลอะมาหน่อยนึงนะครับผมเป็นแบบนี้เองเครื่องบินก็พับได้นะครับ ฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันดีกว่าครับมาเปรียบเทียบขนาดดูเลย เมื่อขนาดไหนเอ่ยนะครับเนี่ยฮะเอามาเล่นเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบให้โดยเห็นจริงๆนะครับผมก็ปรับกล้องนิดนึงเรียบร้อยฮะตอนนี้เรามาดูกันครับผม เริ่มที่ความสูงของตัวหุ่นนะครับผมปุ๊บ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสักอยู่ที่มาสัก7 นิ้วนะครับหรือว่า17เซนครึ่งนะครับผมเนี่ยฮะ7นิ้วนะครับผมเนี่ย7นิ้วหรือว่า17เซนครึ่งส่วนตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก9นิ้วนะครับผมหรือ23เซนเห็นไหมครับความสูงก็ต่างกันแล้วครับผมนี่ความกว้างของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 13-14 เซนนะครับแต่ตัวนี้กว้างกว่าประมาณสัก 17-18 เซนเห็นไหมฮะนี่แหละครับผมก็เป็นพี่น้องกันครับผมสีสันตัวนี้โหสีทองอลามสวยมากๆนะครับผมเท่จริงๆนะครับผมมีปัญหาตรงนี้หลุดบ่อยหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เสียบเข้าไปใหม่ได้ของเล่นก็แบบนี้แหละครับตัวนี้นะครับเหมาะสมเลยแปลงร่างได้สะใจสนุกมากแล้วก็ เล่นได้เหมือนของจริงนั่นเองครับผมตัวนี้มาดูกันครับผมเริ่มกันที่ช่วงขาเขาเป็นบอลจอยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะแต่ตรงนี้ไม่มีฮะเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ให้เป็นข้อพับอย่างนี้เลยฮะโอ้โหพับครึ่งเลยครับผมนี่ปุ๊บ สามารถนั่งได้นะฮะสามารถนั่งได้ แต่ว่าข้อเข่านี่งอไม่ได้นะครับผมข้อเข่างอไม่ได้นี่มาดูช่วงไหนกันต่อเลยครับผมช่วงนี้นะครับรู้สึกจะล็อกตายเลยครับผมเนี่ยดึงไม่ออกนะครับดูหัวสักหน่อยอ้าวหัวกลับไปแบนแค่นี้เองครับผมเสียบเข้าไปเหมือนเดิมแป๊บ รู้สึกว่าเขาจะทำมาเพื่อว่าให้เล่นในลักษณะของการรวมร่างที่ว่าไม่ มีการแปลงเป็นตัวเล็กนะครับผมนะดูด้านหลังนะครับผมดูด้านหลังเพื่อเปรียบเทียบดูด้านหลังปุ๊บกลับหลังนิดนึง แบบเรียบร้อยนะครับด้านหลังตรงนี้ขาเขาจะเต็มทึบนะครับผมแต่ตรงนี้จะโป่งนะครับผมนี่ก็มีโลโก้แปลกๆนะครับผมเป็นโลโก้อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดีเซลคอนแต่เรียกออโต้บ็อกแน่นอนเลยครับผมฝ่ายพระเอกในออโต้บ็อกนะครับผมมีโลโก้แปลกๆนะครับผมเครื่องบินก็ประมาณนี้ฮะมือก็ แน่นอนครับ ก็ขยับได้รอบนะครับผมนี่หมุนได้ดีมากแน่นมากปึ๊กเลยนะครับผม สุดเท่เลยฮะตัวนี้รู้สึกเขาจะเน้นเล่นแบบให้เราจัดท่าได้แบบนี้หมุนได้รอบเลยฮะหมุนได้รอบเลย จัดท่าได้เท่ไปแบบนึงนะครับผมนี่ฮะ จัดท่าเอาตามที่เราต้องการนะครับมันก็หมุนได้โอ้โหหมุนได้หมดเลย สะใจมากๆนะครับผมนี่เห็นไหมจัดท่าเท่ๆได้เลยนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าเขาก็จะเล่นดีนะครับผมนะฮะถึงว่าจะตัวเล็กนะแขนนี่กางได้สุดเลยนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะอันนี้ก็มาถอดมันก็เหมือนกันนะครับเอามือถอดมาแล้วก็ติดเข้าไป เหมือนเดิมปืบแบบนี้ อันนี้เรามาดูเครื่องบินกันดีกว่า ว่าเป็นแบบไหนตรงนี้ถูกตัดไปแล้วนะครับผมมือนี่ติดเลยแกะไม่ได้นะฮะแกะมือไม่ได้นะครับผมการแปลงร่างเป็นเครื่องบิน ก็คงจะประมาณเนี้ยนะฮะปืบปืบ นี่ถอดได้ ปึ๊บโอเคครับก็เป็นเครื่องบินนี้ไม่มีล้อนะครับผมนี่ไม่มีล้อนะครับผมก็ประมาณนี้เองนะครับปืบปืบใส่เข้าไปใหม่การแปลงร่างไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับผมง่ายๆเลยครับหุ่นตัวนี้นะครับผมก็เสียบเข้าไป รู้สึกตรงนี้เขาจะติดตายตัวเลยนะเครื่องบินคอนคอร์ดก็แปลงเป็นหุ่นตัวใหญ่ไม่ได้ที่ว่าถึงว่าโบ๊ทนะครับผมนี่แต่ว่าเขามี ลูกเล่นคือเนี่ยจัดท่าทางได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียเลยนะครับผมอย่างหุ่นตัวใหญ่นี่เขามีจุดเชื่อมต่อข้อต่อเยอะนะบางทีก็ชอบหลุดอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็หมุนได้เหมือนกันนะครับเราก็เล่นได้เหมือนกันหมุนได้เหมือนกันเนี่ยฮะหมุนได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยก็แล้วแต่เราจะจัดนะหุ่นตัวใหญ่ก็จัดเอาตามสบายนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีปัญหาว่าเพราะตรงนี้รูเขาตื้นนะฮะรูเขาตื้นก็ต้องหลุดนิดหน่อย เหมาะสมสำหรับว่าพอเล่นเสร็จแล้วก็แปลงร่างยืนเท่ๆเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมนะ ยืนเท่ๆแล้วจะจัดท่าทางนะครับแบบนี้ส่วนตัวเล็กนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเห็นไหมครับทดสอบให้ดูเลยครับไม่มีการหลุดนะฮะสบายมากเลยครับนี่นะฮะทดสอบให้ดูเลยโอ้ดูแล้วเพราะว่าผมจับดูผมรู้เลยมันแข็งแรงจริงๆนะฮะเนี่ยไม่มีหลุดเลยนะครับ สุดๆนะฮะเพียงแต่ว่าเขาแปลงร่างเป็นหุ่นอีกตัวไม่ได้สมบูรณ์แบบก็คือแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้แค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยไม่มีล้อไม่มีหมุนตรงนี้ก็เป็นหุ่นก็จะเป็นลักษณะแค่นี้ยืดขาไม่ได้ยืดขาไม่ได้นะฮะเขาการพับก็จะพับแค่นี้เองไม่สามารถที่จะพับเอาหัวมาติดได้นะครับผมการพับของเขานะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะละแต่ว่าความแข็งแรงเขาเนี่ยสุดยอดนะครับผมเนี่ยฮะโยนไม่เป็นไรเลยไม่หลุดเลย แข็งแรงมากๆนะครับผมก็เล่นไปคนละอย่างแล้วกันนะครับมันก็ดีไปคนละแบบนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการที่ว่าเล่นแบบสมบุกสมบันนะครับตัวนี้ของเก่าเก็บต้องถนอมหน่อยนะเล่นก็ต้องระวังนะตัวนี้สนุกมากนะครับผมการเล่นเห็นไหมฮะผมจับดูนะสุดๆนะครับผมจัดท่าทาง action ได้เต็มที่โอ้โห ตุ่ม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 ยิงตุ้ม นะฮะจัดท่าทางได้เล่นสนุกมากนะครับ นี่จัดปุ๊บเนี่ยจัดท่าทางเอานะครับผม ของเล่นก็เป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะ แค่นี้เองนะครับตัวนี้สุดๆนะครับเล่นจัดท่าทางเอาตามใจเราชอบนะครับผมแต่ว่าการแปลงร่างเป็นตัวเล็กไม่ได้ตัวนี้เล่นต้องถนอมนิดนึงนี่มือนี่ล็อกตายเลยนะครับผมสังเกตที่มือนะไม่เห็นเคลื่อนไหวได้เลยนะครับผมแต่ตัวเนี้ย มือเขาจะเลื่อนได้พอแปลงร่างเป็นหุ่นชื่อว่านะครับซินเบอร์โบสนะครับเนี่ยฮะมือเขาจะสไลด์ออกมาได้แล้วก็หุบเข้าไปได้เห็นไหมครับผมนี่แบบนี้นะฮะ หุบสไลด์เข้าไปได้นะครับผมก็เป็นแบบนี้เองนะฮะเนี่ยตรงนี้จะมีปัญหาหลุดบ่อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหลุดก็ใส่เข้าไป นะ ก็ได้ให้ดูว่าหุ่นแต่ละตัวก็แตกต่างกันนะครับผมการเล่นอะไรก็มันก็แตกต่างกันนะครับราคาหรือขนาดก็แตกต่างกันเห็นไหมความแตกต่างก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่เรามาดูอาวุธตัวนี้ เขาคงจะแปลงร่างเป็นอาวุธนะฮะให้เราให้ถืออ่ะลองดูตัวนี้ถือได้ไหมครับผม ถือไม่ได้นะครับผมเพราะว่ารูมันคับนะครับผมอ่ะนี่เราก็มาให้ลองให้หุ่นตัวใหญ่ถือดูซิว่าจะถือได้ไหมเอ่ยนะครับผมปืนหลุดมาละจริงๆแล้วก็เรียกว่ามีแต่ตรงนี้ละเล่นสนุกหน่อย ตัวเล็กนี่เล่นมันมากๆเลยนะครับผมจัดดูท่าทางและเท่จริงๆเพราะว่าอยู่ที่เราจะจัด สุดๆเอาละฮะนี่เราตัวใหญ่ให้ถือดูครับผมมาดูตัวใหญ่ถือได้ไหมเอ่ย อ่ะตัวใหญ่นี่ถือได้พอดีเลยครับผมนี่เห็นไหม เข้าท่าดีเนาะ บางทีบางอย่างก็เอามาเล่นด้วยกันได้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะแล้วแต่เราจะถือนะครับผมนี่ก็จะประมาณเนี้ย มีดนะครับ แบบอย่างนี้ก็ได้ถือแบบไหนดีให้มันสวยๆเท่ๆเพราะของเล่นมันอยู่ที่เราจะเล่นตามจินตนาการของเรานะครับผมเอาละเรียบร้อยแล้วครับผมก็เอาประมาณอย่างนี้แล้วกันนี่ถือดาบ ปุ๊บเรียบร้อยใส่เข้าไปปึ้ม ขาอันนี้ว่าขาเขาเป็นแบบนี้นะครับตามมาตรฐานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบแปลกๆให้ชมนะฮะนี่เอาแบบนี้แล้วกันนี่ฮะถอดขามาแล้วก็หมุนแป๊บนะฮะแล้วก็หมุนปึ๊บ นี่ออกไปนะฮะนี่หนึ่งละนี่ก็หมุนแป๊บหมุนมาอยู่ข้างหน้า แบบนี้ ปึ๊บฮะโอเคนี่เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเหมือนเดิมใส่เข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ ปึ๊บนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยเอาละฮะตอนนี้เราก็ มาดูกันว่าเฮ้ยมันแตกต่างกว่าของเดิมไหมเป็นไงครับผมหล่อแบบเท่ๆฮะก็จัดขาเอาตามใจเราชอบแบบนี้นะครับก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมฮะก็เข้าท่าดีเนาะเนี่ยการเล่นก็อย่างเงี้ยครับคิดสร้างสรรค์จินตนาการเอาของเราเล่นคือว่าเอาสนุกเอาเราชอบพูดง่ายๆเนาะชอบแบบไหนก็เล่นเป็นแบบนั้นนะครับผมนี่ขาก็ออกได้นะครับจัดเอาได้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นะก็จะได้ขาอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่นี้มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ก็สลับได้เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็หมุนปืบออกไปอย่างนี้นะฮะสลับไปแล้วก็เสียบหัวปาบเข้าไป ปืบนะ เล่นแบบสร้างสรรค์สนุกสนุกไป ของเล่นก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับผมจบนะเหมือนกันเป๊ะนี่เห็นไหม หล่อเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะมันแก้ไขได้มือนี่จริงๆแล้วมาสลับกันได้หมดนะครับผมของพวกนี้นะฮะมันอยู่ที่เราจะเล่นจริงๆ นะสลับซ้ายสลับขวาก็อยู่ที่เรานะฮะ ไม่มีข้อจำกัดนะฮะจริงๆแล้วก็ ต้องคิดสร้างสรรค์เอาตามจินตนาการของเราแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ เอาแบบเดิมดีกว่าก็รู้สึกจะแบบเกินจะเท่กว่าฮะเพราะว่ามือมันต้องกลับซ้ายกับขวา เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เข้าไป มือตรงนี้มีได้หุบได้นะครับผมตัวนี้เน้นการเล่นแบบสนุกสนุกเนี่ยโยนงี้ไม่พังเลยเห็นไหมฮะ แต่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมโยนเดี๋ยวก็มีช่วงอกเนี่ยหลุดประจำนะครับผมนะฮะแล้วครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆเล่นแบบแปลกๆให้ชมแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็หาของเล่นแปลกๆนำมาให้ชมอีกนะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามเลยนะครับผมท่านใดอยากจะดูคลิปก่อนๆนะครับก็ลองเข้าไปดูในช่อง Toy and Candy นะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ยิ้มรอๆเฮ้ ขอลาทุกท่านไปก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ